สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมเป็นเรื่องที่ สาม กันค่ะสำหรับ Series เรื่องนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เป็นการรวมตัวของเหล่าไอดอลชายจากบอยแบนด์วงต่างๆ มามัดไว้รวมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอีจุนยองหรือจุนวงยูคิส ชองยุนโฮวงเอทีส คังชานฮีวง เอส เอฟ ไนน์ ยูริอดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ Survivor ค้นหาบอยแบนด์หน้าใหม่ ของวงการ Kpop ชื่อดังอย่างรายการ Produce เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เรียกได้ว่าแฟนๆของแต่ละคนเตรียมตัวให้กำลังใจพวกหนุ่มๆกันได้เลยค่ะ รับรองหวีดกันสุดพลัง เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีไอดอลสาวรุ่นพี่อดีตเกิร์ลกรุ๊ปวงทีเอร่าอย่างพักจียอนมาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย ว่าแต่เขาจะมารับบทเป็นใครบ้างในเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Imitation แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้วงการ Kpop ค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่านางเอกเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Tea Party ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในเกาหลี แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอได้รับกระแสความนิยมจากสื่อต่างๆ และแฟนคลับ ที่คอยติดตามวงของเธออยู่ตลอดเวลานั่นก็คือ เธอดันมีลุคที่คล้ายกับไอดอลสาวนักร้องเดี่ยวชื่อดังระดับประเทศคนหนึ่ง ซึ่งฐานแฟนคลับของนักร้องสาวคนนี้มีมากมาย วันหนึ่งนางเอกได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้ทางทีวีที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการนำไอดอลหนุ่มสาวของวงการ Kpop มาแข่งขันกีฬากัน โดยในระหว่างการถ่ายทำนั้นนางเอกบังเอิญได้ไปมีเรื่องกับหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดังชักอย่างไม่ตั้งใจ จึงทำให้พระเอกซึ่งเขามีตำแหน่งเป็นเซนเตอร์ของวง เกิดความไม่ชอบใจต่อตัวนางเอกมากยิ่งขึ้น เนื่องจากเขามีอคติส่วนตัวกับนางเอกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาคิดว่านางเอกพยายามที่จะสร้างลุคของตัวเองเลียนแบบให้เหมือนกับไอดอลสาวนักร้องเดี่ยวชื่อดังคนนั้นนั่นเอง แต่เหมือนโชคชะตาได้เล่นตลกกับพวกเขาทั้งสองคนอีกครั้ง เมื่อนางเอกกับพระเอกต้องมาแสดง Series ร่วมกัน จากความไม่ถูกกันของทั้งสองคนจะลงเอยแบบใด ไปติดตามรับชมกันได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ ชองจีโซ รับบทนางเอกของเรื่อง ไอดอลสาวหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง Tea Party และควบตำแหน่งเซนเตอร์ของวงด้วย วงของเธอนั้นยังไม่ประสบความสำเร็จในเกาหลี แต่เธอดันมีลุคที่คล้ายคลึงกับไอดอลสาวนักร้องเดี่ยวชื่อดังคนหนึ่งของวงการ Kpop ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง The Curse ในปี สองพั พันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนำของเรื่อง รับบทเป็นเด็กหญิงที่ถูกวิญญาณเข้าสิงและมีพลังวิเศษ ร่วมแสดงกับนักแสดงรุ่นพี่มากฝีมือหลายท่าน อาทินางเอกสาวรุ่นพี่ออมจีวอน นักแสดงรุ่นใหญ่ซองดงอิล และนักแสดงสาวรุ่นพี่โชมินซู เป็น Series อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ ลุ้นระทึกสนุกมาก ใครยังไม่เคยดู ป้าแนะนำควรไปดูย้อนหลังค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวป้าแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะ จุนยูคิส รับบทพระเอกของเรื่อง เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดัง ชาร์คส์ ตำแหน่งของเขาในวงคือเซนเตอร์ เขาเป็นไอดอลชายที่ครบสูตรทั้งการร้องการเต้น และมีใบหน้าที่หล่อเหลา แต่ความเป็นจริงแล้วเขาเป็นคนที่ซุ่มซ่าม แถมยังมีอคติต่อตัวนางเอกอีกด้วย ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Please Don't Date Him ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่ซงฮายุน ร่วมด้วยไอดอลสาวยุนโบมี หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง เอพิงค์ และนักแสดงสาวรุ่นพี่คิมมินจองค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองของความรักของนักเขียนโปรแกรมและพัฒนา เอ ไอ สาว กับชายหนุ่มผู้ที่ไม่เล่นสื่อโซเชียลใดๆ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สามค่ะ จียอนทีเอร่า รับบทไอดอลสาวนักร้องเดี่ยวชื่อดังของเกาหลี ที่นางเอกบังเอิญไปมีลุคคล้ายๆกันกับเธอ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง I Wanna Hear Your Song ในปี สองพันสิบเก้า ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนำของเรื่อง รับบทเป็นนักไวโอลินในวงออเคสตราที่พระเอกของเราเป็นผู้ควบคุมวง แสดงร่วมกับพระเอกหนุ่มยอนอูจิน นางเอกไอดอลสาวอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงกูกูดันคิมเซจอง ร่วมด้วยนักแสดงหนุ่มซงแจริมค่ะ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวป้าแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series เรื่องนี้ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สี่ค่ะ ยุนโฮเอทีส รับบทหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง Sparking เขาเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ของวง และยังเป็นเพื่อนสมัยวัยเด็กของนางเอกค่ะ ร่วมด้วยชานฮีและฮียองวง เอส เอฟ ไนน์ ซาน จงโฮ ซองฮวาวง เอทีส ยูริ อดีตผู้เข้าแข่งขันรายการ Produce เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และอีซูอุง อดีตหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง Boys Republic ค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานรีเมคมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน เป็นผลงานของนักเขียนที่มีชื่อว่าพักยองรัน ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลาย ๆ ประเทศ มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการตีแผ่วงการไอดอล Kpop ของเกาหลีย่อม ๆ เลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน รายละเอียดต่าง ๆ เกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพและการเป็นไอดอล การฝึกฝนที่เข้มข้น การแข่งขันเพื่อให้วงของตัวเองอยู่รอดบนเส้นทางสายนี้ เรื่องราวความรักความเป็นส่วนตัวของเหล่าไอดอล รวมถึงงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของหนึ่งในวงการทีวีที่ใหญ่และมีอิทธิพลที่สุดของโลก จนทำให้เกิดเป็นกระแส Kpop ไปทั่วโลก ถึงแม้โครงเรื่องหลักจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ดึงดูดแฟนๆอย่างหนึ่งนั่นก็คือกองทัพไอดอลที่มาร่วมแสดงใน Series เรื่องนี้เราจะเห็นว่ามาจากหลากหลายวงมากค่ะ งานดีกันทุกคน แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการรวม visual มาแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ แล้วอีกอย่างเขาทำวงจริงจังด้วยนะคะ มีการซ้อม การแสดง ถ่าย เอ็ม วี เอามาใช้ใน Series ใหม่ทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นการลงทุนด้าน production ที่ยิ่งใหญ่มาก โดยมีวงบอยแบนด์ของพระเอกคือ Sharks วงบอยแบนด์ของเพื่อนสมัยเด็กของนางเอกคือวง Sparking วงของนางเอกคือ Tea Party และยังถือว่าเป็นผลงานเดบิวต์ด้านการแสดงให้กับหนุ่มๆสมาชิกบอยแบนด์วง เอทีส ด้วย เพราะเป็นผลงานการแสดง Series เรื่องแรกของพวกเขา หลังจากนี้เราอาจจะเห็นหน้าของหนุ่มๆเหล่านี้บ่อยขึ้นใน Series เรื่องใหม่ๆต่อจากนี้ก็ได้ค่ะ ที่ป้าทึ่งที่สุดคงหนีไม่พ้นกับนางเอกของเรื่องอย่างชองจีโซ เพราะเธอไม่ได้มาจากสายไอดอลอย่างนักแสดงคนอื่นๆ เธอจะต้องฝึกฝนทั้งการร้อง การเต้นอย่างหนักเพื่อให้ดูเป็นไอดอลสาวจริงๆ และมี skill ที่ทันกับเพื่อนๆในวง ป้าขอนับถือใจของเธอเลยนะคะ เส้นทางสายไอดอลนี้ไม่ได้ง่ายและโรยด้วยกลีบกุหลาบแบบที่ใครๆใฝ่ฝันถึง จะต้องต่อสู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและความเป็นส่วนตัวค่ะ มันเป็นอาชีพที่ทำเงินให้เราได้ง่ายก็จริง แต่กว่าจะไปถึงจุดสูงสุดนั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ขอเป็นกำลังใจให้กับไอดอลเกาหลีทุกๆวงนะคะ วงการไอดอล Kpop ที่ทุกคนใฝ่ฝัน ว่าสักครั้งในชีวิตขอให้ได้ทำอาชีพนี้ จะสวยงามอย่างภาพเบื้องหน้าที่เราทุกคนได้เห็นกันมาแล้ว หรือจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้แอบแฝงอยู่อีกในเบื้องหลัง เราไปพิสูจน์พร้อมกันได้ทุกวันศุกร์ทางช่อง เค บี เอส ทู On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็คือเมื่อคืนนี้เองนะคะ มีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี มาสัปดาห์ละ หนึ่ง อี พี และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ